ฝัน
อืม
จินตนาการ
อืม
ฝัน จินตนาการ หลับ สัมภเวสี
อืม
อ้าวสี่อย่าง
ฝัน
ฝันจินหลับ
อ่า
จินตนาการ
สัม
ฝันจินตนาการ
ฝัน จินตนาการ
สัมภเวสี
หลับ สัมภเวสี ฝันนี้ มันฝันก็เหมือนฝัน และเป็นฝันจริงๆ
ครับ
ฝันนี่คือฝันที่มันเหมือนฝัน และเป็นฝันจริงๆ เอาอันนี้ฟังฟังไว้ก่อน
ต้องนอนต้องใช้นอนหลับ
อ่า ฝันเหมือนฝัน และเป็นฝันจริงๆ ฝันคือฝัน จริงหรือไม่จริงคุณก็ไปแปลเอาเองว่าฝันมันความจริงหรือเปล่า เป็นฝันจริงๆ ทีนี้อะไร จินตนาการ
จิน
จินตนาการ
จินตนาการคือความคิด ความคิดก็เหมือนกับฝันนั่นแหละ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรอะไร
แต่มันเป็นเรื่องเป็นราวฝันบางทีมันยุ่ง
อ่า มัน มันเป็นอย่างนี้ ฝันไม่มีสติเข้าไปควบคุม จินตนาการมีสติเข้าไปควบคุม
อืม
จินตนาการไม่มีสติ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจินตนาการ จินตนาการมีสติ จินตนาการในภพ เขาไปจินตนาการในภพ อย่างไอน์สไตน์เนี่ยใช้จินตนาการในภพ ซึ่งใช้สัญญาเป็นตัวตั้ง ของไอน์สไตน์ ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นตัวตั้ง มีแต่ของเก่า ไอน์สไตน์มีแต่ของเก่า เอามา เอามา
เดวิดโชว์
ปรุงขึ้นมาใช้
จินตนาการกับฟุ้งซ่านใกล้กัน
ไม่ไม่ ถ้าจินตนาการเกินเลยฟุ้งซ่าน จินตนาการที่เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ผลได้ประโยชน์
จับ จับไม่ได้ อืม
มีมีหลักมี
จินตนาการมีสำคัญนะจินตนาการมี
มีการควบคุม
มีหลักมีการเดิน
มี มีมีเป็นประโยชน์นะ
มีเจตนา
จากจินตนาการมาหลับ หลับนี่คือตัดภพ ตัดภพนอกเลย <coughs> หลับก็ตัดภพนอกเลย ทีนี้คนที่จิตไปอยู่ในภาพหลับ ในสภาพหลับ ตัดภพนอกแล้ว พวกฟุ้งก็ฟุ้งไป พวกดับดิ่ง ชิน สร้าง ความสร้างนิสัย สร้างวิสัยให้ตัวเองด้วย หลับก็ดิ่ง ไม่ตื่น ไม่รู้เรื่อง ไม่มีอะไร ไม่มีฝัน ไม่มีคิด ไม่มีรู้เรื่องอะไรเลย พวกสายเจโตที่หนักๆ แล้วฝึกไป พวกเราแล้วฟุ้งซ่าน โอ้โห พวกฟุ้งซ่านหนักๆก็ไม่เป็นสัมเลย เรื่องเลอะเลอะเทอะเทอะเรื่องอนาคต เรื่องเพ้อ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 พกพกอะไรก็มาป้อนกันเป็น บางทีเป็นเรื่องเป็นราวบ้าๆบอๆยิ่งกว่า สตาร์วอร์
แล้วแล้วแบบว่า
ยิ่งกว่า
มัน
อะไรนะของเจเจโคโรลิงอ่ะ
แฮแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอ
แฮร์รี่
ยิ่ง
ตเตอร์
พอตเตอร์
กับแฮร์รี่พอตเตอร์ยิ่งกับอะไรหมด
Lord of the Ring
Lord of the Ring อะไรยิ่งกว่าหมด
แล้วแบบ มันเป็นสองอย่างใช่ไหมฮะ
ยิ่งกับเพชรพระอุมาด้วย
คือมันฟุ้งฟุ้งมาจนเมื่อยเลยหลับ
อ่ามันเมื่อยถ้ามันยังฟุ้งอยู่มันก็จมจมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ตกลงหลับก็คือตัดข้างนอกแล้วก็เป็นไปตามใครล่ะมีนิสัยแบบนั้นวิสัยแบบนั้นมันก็ไปตามนั้นอีก
ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปตาม
ต่างๆนานา ทีนี้จากหลับ สัมภเวสี สัมภเวสีนี่คือจิตไม่มีที่ตั้ง สัมภเวสีคือจิตแม้คุณยังเป็นเป็นคนเป็นเป็น คุณก็หลับ คุณก็ไม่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 เกี่ยวข้องกับข้างนอกเลยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นที่ตั้งของวิญญาณ จิต เป็นวิญญาณทิฏฐิ ก็ต้องมีตาหูจมูกลิ้นกายโผฏฐัพพะ ทำงานอยู่เป็นปกติมีสติเต็ม นั่นคือวิญญาณทิฏฐิ แต่ไม่มีแล้ว ตัด เข้าไปอยู่แต่ข้างใน เสร็จแล้วก็ไป ตามใจชอบ แล้วก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวเป็นนิรมานกายไปหมด ไม่มีอะไรก็สร้างขึ้นมาแล้วก็หลงว่าจริงหลงว่าจริงว่าจริง
เป็นจินตนาการแล้วเหรอ
อ่าก็คล้ายๆจินตนาการน่ะ คิดนึก ผสมประเสประสานขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไร เป็นนักประพันธ์อยู่ในภพ
แต่ไม่ไม่ไม่เหมือนกับจินตนาการ
นักนักประพันธ์อยู่ใน ห้วงภวังค์ อยู่ในสวรรค์วิมาน
แต่จินตนาการมีสติ สัมภเวสีมีสติ
มีสติสัมปชัญญะ
มีเป้าหมาย
ครบ
สัมภเวสีไม่มีสติ
ไม่มีสติไม่มีสติควบคุม
อืม
มีแต่สัญญา
มันฟุ้งซ่าน
กับสังขาร
แต่ก็เป็นเรื่องเป็นราว
อ่ามีแต่สัญญากับสังขารปรุงไป
อืม
สัมภเวสีก็มีเรื่องยาวเยอะแยะเรื่องมากมาย
มันมีตัวอย่างไหมครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้อย่างนี้อย่าเอามาพูดเลยเพราะว่ามัน
ตัวอย่าง
มัน เอามาร่วมก็ที่จะเป็นจริงเป็นจังเป็นอะไรขึ้นมาให้ครบ ให้ครบเป็นสภาพสมบูรณ์เป็นสภาพบริบูรณ์ ของความเป็น สัตว์โลกของความเป็นพืชของความเป็นอุตุไม่ได้
อืม
เป็นแต่ เรื่องของความคิดเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของศูนย์เปล่า
มันเป็นเรื่องของอวิชชาล้วนๆนะ
อวิชชาล้วนๆมัน
อย่างนี้พวกนั่ง
เอามาเป็นพีชาเอามาเป็นเอามาเป็นจิตเอามาเป็นมนุษย์เอามาเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเอามาเป็นอุตุยิ่งอุตุนี่เป็นท่องเป็นแท่งเป็นดินน้ำไฟลมเลยไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
ไร้สาระไร้สสาร
อืม
ไร้สาระไร้สสารหมดเลย
ถ้าถ้าจินตนา
มีแต่พลังงานล้วนๆแล้วพลังงานพิ้วพลายพลังงานวิวไหววิววิวอะไร
ถ้าจินตนาการนี้ก็ยังมีเจตนาว่าจะให้เกิดสสารขึ้นมาบ้าง
อ่า และพลังงานพวกนี้เนี่ยนะ พลังงานที่ยิ่ง คิดเป็นเรื่อง เป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างอะไรพวกนี้ จะเอามาใช้ เป็นแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรก็ไม่ได้
มัน
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์เลย
พวกฤาษีนั่งหลับตา
คุณ มีรูปเป็นตัวเป็นตนนะแต่ไม่มีแม่เหล็ก
อ่า อย่างเขาบอกว่าเขากำลัง
ไม่มีอะไร ไปดูดเอาดินน้ำไฟลมไปดูดเอาน้ำเอาน้ำไปดูดเอา อากาศไปดูดเอาอะไรไม่มี เอาไฟเอาอะไรก็ไม่มี
มีรูปแต่ไม่มีพลังงาน
ไม่มีฤทธิ์ไม่มีแรงอะไรเลย
ไม่มีพลังงาน
ไม่มีพลังงานอะไรอีก วัตถุสสารก็ไม่มีพลังงานก็ไม่มี
เป็นความคิด
สู้ไอน์สไตน์ไม่ได้
อ่ามีมาไม่เหมือน
เป็นความคิดใช่ไหม
มีแต่ความฟุ้งซ่าน
อ่า
ถ้าเป็นแบบไอน์สไตน์ก็ยังพอว่านะ
อ่า นี่ก็คือนัยยะของพวก
พวกนั่งหลับตาเป็นสัมภเวสีป่ะ
สัมภเวสีทั้งนั้นแหละนั่งหลับตาถึงบอกว่าโมฆะจากสัจจะที่คุณจะเอาพ้นทุกข์พ้นยาก ที่จะพ้นทุกข์อริยสัจที่จะมีประโยชน์คุณค่าต่อสัตว์โลกมนุษยชาติดินน้ำไฟลมอะไรคุณไม่มีค่าคุณไม่มี ไม่มีท่าเลย อย่าว่าจะเกิดค่าแล้วมีท่ายังไม่เกิดท่าเลย
ขอกลับมาที่จินตนาการ แบบไอน์สไตน์ ถ้าอย่างนี้ เรียกว่าใช้เจตนาปรุงแต่งให้เกิด ดินน้ำลมไฟอุตุ สังเคราะห์เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นงานเป็นการได้
ใช่เป็นพลังงานสำคัญเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่
ยังมีประโยชน์กว่า ยังมีประโยชน์กว่าจินตนาการที่จะ
ถ้าเอาไปใช้ทางประโยชน์แต่เอาไปใช้ทางโทษก็คุมไม่ได้ไง แล้วคนที่มีจิตที่มันรู้เรื่องนี้มันเอาไปใช้ได้มีสูตรก็ไปเผยสูตรให้เขาอะ แล้วคุณก็ คุมเขาไม่ได้ เขาก็เอาไปใช้จิบหายไป
แต่ถ้าเกิดจินตนาการอย่างที่ต้อมว่าเนี่ยมันเกินไปฟุ้งซ่าน ไม่สามารถจับเป็นก้อนจับเป็นโครงงานอะไรได้เลย มันก็มีแต่ ไป กว้างกว้างหาขอบเขตไม่ได้ มันก็ไม่เกิดงานไม่เกิด ผลงานไม่เกิด
ไม่เกิดประโยชน์อะไร
เพราะถ้าคนที่มัวแต่คิดแต่ไม่ทำก็ถือว่าจินตนาการฟุ้งซ่านแต่คิดไปเรื่อยๆแต่ไม่ลงมือทำ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ถือว่าฟุ้งซ่านเปล่า คิดสูญเสียพลังงานทิ้ง ทิ้งคิดแล้วก็ทิ้งเฉยๆแม้ไม่ทิ้งคุณก็จำแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับใคร นะ
เออ ของคนของเราก็จะเป็นแบบใช้แบบพยากรณ์คนนั้นคนนี้เห็นคนนั้นหัวขาดหัว ลอยอะไรอย่างนี้จะเป็นสัมภเวสี
ก็ฟุ้งซ่านไปได้ไง
ฟุ้งซ่าน
มันมี
อ่า
อะไรนะที่ที่
ใช่ฝันก็คือสัญญาบวกกิเลส เพราะฉะนั้นคนที่ฝันบ้าๆบอๆไปกิเลสหนักมาก จนกระทั่งไม่เป็นสัมเลย ถ้าฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรอะไรบางทีถ้าดีๆสัญญากับ ความคิดสัญญาที่มีกุศลจิต มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเนื้อเป็นหา
แล้วนิมิตนะครับ
นิมิตเป็นรูปแล้วเป็นเรื่องเป็นสภาพ
อ่าเป็นนิมิต
นิมิตคือสภาพ สภาพที่จิตหยิบมาเป็นรูปเป็นรูปว่าเป็นอะไรมันมีอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอะไร นิมิต
แล้วธรรมวิจัย
อ่า เรารู้ว่ามันรวมตัวกันว่าเป็นอะไรเป็นอย่างไรเป็นอะไร ตั้งแต่เป็นบางเบาจนกระทั่งมาเป็นสภาพ กลางๆก็เป็นสภาพใหญ่หนา ก็รู้เป็นชิ้นเป็นอัน
แล้วพอท่านตั้งต้นไว้ว่าฝัน แล้วก็เหมือนฝันแล้วก็ฝันจริงๆเหมือนฝันเป็น
เป็นฝันจริงๆหนึ่งฝันสองเหมือนฝันสามเป็นฝันจริงๆ
เหมือนฝันเป็นอาการ แล้วฝันกับฝันจริงๆต่างกันยังไง
ฝันก็เริ่มต้นฟุ้งๆเฟิ้งๆอะไรไป และอีกทีว่าเอ๊ะนั่นมันเป็นยังไงฝันเนี่ยมันเหมือนอะไรหรือเปล่าเหมือนฝันเหมือนจริงเหมือนฝันเหมือนจริง
แล้วฝัน
เสร็จแล้ว มันไม่ใช่จริงหรอกมันเหมือนมันเป็นฝันจริงๆมันไม่ใช่เหมือนฝัน
ก็สินสันฝัน
พอจะรู้
อ่า
จริงอะไรประมาณนั้น
อ่าอ่า
แสดงว่าตื่นแล้ว
อ่าหนึ่งฝัน สองเอ๊ะเหมือนฝันหรือไม่ใช่ฝัน
เออ
สามฝันจริงๆ
<laughs>
บางทีฝันร้ายนะคะพ่อครูเรียนตอนที่กลับมาเมื่อล่าสุด
จะร้ายหรือ จะร้ายหรือจริงก็แล้วแต่บางทีฝันจริงก็ได้
เอ๊ะ ฝัน
ฝันจริงก็โอ้โหเก่งเก่งเก่งมีอนาคตังสยาน
ฝัน
ฝันจริงๆคือหลับจริงๆถ้าเหมือนฝันคือไม่หลับ
ฝัน ฝันอ่าฝันนี่ไม่มีภายนอก
ถ้าเหมือนฝันนี่คือยังอาจจะยังไม่หลับก็เลยเหมือนฝันเพราะว่าตื่นหน่อยนึง
ทีนี้คนที่จะเรียกว่าฝันเนี่ยมันยังไม่ฝันทีเดียวก็คือ คุณหลับตา แล้วคุณก็เข้าไปอยู่ในภพแต่คุณก็ยังได้ยินเสียงคือหลับตามันก็ไม่เห็นแหละ และสัมผัสก็พอรู้ สัมผัสก็พอรู้ อะไรลิ้นมันไม่ได้สัมผัสมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรคุณหุบปากอยู่คุณหลับตาหุบปาก มันก็จะได้ยินแต่เสียงอะกับกระทบสัมผัสกาย ถ้าว่าโผฏฐัพพะ คุณก็พอรู้มันก็ไปกวน ก็ไปกวน เท่านั้นเอง มันก็ถ้าสามารถตัดได้ไม่รับสัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องเองจะมีก็ช่างเองไม่เกี่ยวตัด ก็ไปคุณก็มีพลังงานเข้าไป รวมจาก อยู่ในภพฝัน ฝันฟุ้งก็ฟุ้งได้มาก จะฝันจะไม่ฝันไปมีสติเข้าไปคุมได้จินตนาการก็จินตนาการได้มาก
อืมทำไงจะไม่ฝัน
นะ
ทำยังไงจะไม่ฝัน
ฝึก
อืม
ฝึก ฝึกดับฝึกกดข่ม
จะฝึกตอนไหนฮะ
ฝันก็คือคุณนอน
ครับ
คุณต้องนอน
ครับ
คุณต้องหลับ ไม่ตอนคุณก็นั่งหลับก็ตามใจ ฝันคุณต้องหลับ ทีนี้ มันจะไม่หลับไม่ใช่หลับแล้วมันจะไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมีมีสติคุณก็ต้องดับ คุณต้องฝึกดับ
ต้องฝึกมาก่อน
ใช่เฟเจโตสมถะรูปเดียว
ก่อนนอน ฝึก
ผมท่านครับ
ฝึกดับ
ผมคิด
มันก็ชำนาญเป็นอาราธบทอุตตราบทไป
ผมคิดสืบเนื่องจากที่ท่าน ดินไทยถามว่าจะฝึกยังไง
อืม
ก็ฝึกยังไงก็นั่งฝึกธรรมดาก็หัดเข้าไปกดข่มกดข่มกดข่มให้มันแข็งให้มันเก่งให้มันเร็วให้มันไวให้มันสามารถมากให้มันทำได้เร็วทำได้นาน
อืมนั่งที่ว่านั่งเจโตก่อนนอน หยุด
นาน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 
หยุดความคิดใช่ไหม
นะ
หยุดความคิด
เลิกปรุงแต่งใดๆหมดเลยหยุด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 
เลิกหยุด หยุดความคิด หยุด
มีประโยชน์นะคะ
ผมเห็นผมเห็นอย่างนี้ครับท่าน
ฮะ
มีประโยชน์ไหม
มี
ไม่ค่อย
จะได้เก่งๆไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ก็หลับสบายขึ้น
โอ้สบายมันพอประมาณหนึ่งมันสบายแล้ว
ต้องฝึกก็ได้
อืม
เออไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
มีแต่เสียเวลาของทิ้ง
อืม <laughs>
ถ้าเป็นหินเป็นดินเป็น ก้อนไม้แท่งอะไร มันยังมีประโยชน์ ไอ้นี่มันไม่เป็นอะไรเลยแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คุณไปนั่งอยู่ในภพคนคนนี้คุณก็หยุดหลับเหมือนอาราธบทอุทกดาบทเนี่ย อะไรใช้ไว้เป็นคนอยู่คุณก็นั่งหลับเอา เอาไปใช้ก็ไม่ได้มันคนน่ะ จะเอาไปทำถ่านทำฟืนก็ไม่ได้ จะไปทำไม้จิ้มฟันก็ไม่ได้ โอ
อืม้
ถ้าไม่มีคนเลยตายแล้วอาราธบททุกดาบทพระเจ้าบอกฉิบหายแล้วหนอ คุณก็อยู่ในภพเรียกว่านรกอะแต่นรกเย็นนะ
อืม
นรกเย็นนรกนิ่งเย็นอยู่นั่น ดีไม่ดีก็เหมือนกันที่เขาเอา น้ำแข็งเอาความเย็นมาเลี้ยงซากศพไว้อะ ก็อยู่งั้นนะเป็นชีวะอยู่งั้นน่ะ
อืม
ผมได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับท่าน คนเราจะ ฝันอย่างไรหรือจะไม่ฝันอย่างไรเนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดจากชีวิตในขณะ กลางวันที่ใช้ปกตินี่แหละครับ
อืม
ถ้าปกติ คิดอะไรหรือไม่คิดอะไรเนี่ยไอ้ความฝันก็จะเป็นไปตาม
อืม
ตอนตอนกลางวันเป็นนั่นแหละครับ
ตามวิบาก ตามวิบากที่มัน
มันอันเดียวกัน
ครับมันสืบเนื่องอ่ะ
มันอันเดียวกัน
ครับ
ข้างนอกที่ปรุงแต่งกันไปข้างในก็ไปปรุงแต่งที่ไม่ดีปรุงแต่งเกินเพราะอนาคตจึงมีหกสิบสี่เอ้ยสี่สิบสี่ ปรุงแต่งอะไรมันยังไม่เกิดไม่เป็นหรอกมันเป็นไปไม่ได้ก็เยอะ ไอ้สี่สิบสี่เนี่ย
ไม่ครับก็อย่าง
เป็นไปไม่ได้เลยแต่อย่าง ผ่านอดีตนี่นะสิบแปดมันเป็นไปได้ทั้งนั้น
ครับ
แต่สี่สิบสี่เนี่ยเป็นไปได้มั่งไม่ได้มั่งสี่สิบสี่
เยอะกว่านะ
เยอะกว่า
ซึ่งฝันเป็นได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมคะทั้งอดีตสิบแปดทั้งอนาคตสี่
มัน
ใช่ใช่
สี่ร่วมกัน
ใช่ใช่
เพราะท่านเคยอธิบายว่ามันมีฟุ้งไอ้ที่จำได้ในอดีตก็เคยฟุ้ง
อืม
เคยฟุ้งในอดีต แล้วปัจจุบันก็มาย้อนอดีตที่เคยฟุ้งมาฟุ้งต่ออีก
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
ซึ่งมันก็เลยนึกว่าเป็นความจริง
ขยำขี้
อืม
ไอ้ไอ้ปัจจุบันนี่มันนึกอดีต
อดีตคือการขยำขี้
มันนึกว่าความจริงแต่มันเป็นฝันในอดีตอีกที
เอาอดีตมาขยำต่ออีก
ฝัน
อ่า
เป็น
มันไม่รู้กี่ซ้ำซ้อน
เพราะครับก็อย่าง
ใช่ซับบีกซับกี่ซ้อนได้
ที่พระท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำเจโตสัมปทานเนี่ย เพราะว่าพระท่านว่างจากกิเลสแล้ว มันก็มีความสมดุลอยู่ในตัวแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
อย่างพวกเราที่ไม่แข็งพอเนี่ยมันต้องมา
อ่าใช่อาจจะต้องอุปการะ
ครับ
ใช้อุปการะ
ก็ต้องอาศัยอุปการะ
ช่วยระงับความฟุ้งซ่านนะ
ใช่ ต้องฝึกใช้อุปการะ
แต่ว่าของท่านมันมีความสมดุลอยู่ในตัวแล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องมาฝึก
มันมีพลังซ้อนมันมีพลังสำคัญซ้อนที่จะใช้งานอะไรได้
ครับ
อ่ะไปโยคะดีกว่า ประเดี๋ยวไปนั่งทำงานประเดี๋ยวก็
ป้าไม่ถาม
ปุโรปุเลไม่โยคะซะเลย
หน้ามืดอีก
ไม่อ่าประเดี๋ยวมันชินมันอยากต่อต่อมันรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติธรรมรสมันขึ้นนะ
อันนี้สิ้นสุดเจ็ดสามหก เจ็ดสามหก
ต้องรู้เกียนรู้
อ่าโยคะเลยดีกว่า
ค่ะ
จะได้แล้วแล้วไปแม่สังขารต้องทำให้มัน ขาดออกออกกำลังกายไม่ได้
เมื่อวาน